แล้ว
กี่บาท
นั่ง
มึงกี่บาท
เก้าสิบบาทแล้วก็
เออกูจะอัดหน้ามึงก่อนนะไอ้เหี้ย
ได้ร้อยห้าสิบเมตร
ฮะ
โอ้ไม่แพงดีกว่า
เราจะ
เอาแบบไหน
entertain คนดูโดยการให้มัน
ไม่แบบนี้ไม่แพง
ก็แปดสิบเก้าบาทเนี่ยอันเนี้ยทักสี่ทักแปดเลยนะ
ตลกตลกดังแน่นอน
โอ้ยสาวไอ้
ยังดี มึงอยู่ปากไอสัตว์เดี๋ยวกูตีฟันหน้าหลุดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงได้ฟันจอบหลุดเดี๋ยวมึงยันแรปเปอร์แรปงกแค่อนามัยแฮะแฮะอย่ามึงอนามัยหลุดไอ้เหี้ย
มาตะกล้องเหมือนเดิมอะ
แม่งพูดอยู่คนเดียว
มากูตะกล้องเหมือนเดิม
แม่งพูดอยู่คนเดียวไอ้
มากูตะกล้องเหมือนเดิม
ไอ้น้อง
เออเรื่องของมึงมึง
เฮ้ยต้องวันอังคารต้องวัน
ต้องสื่อมีนาทำไม่ได้
ตอน
วันนี้วันอะไร
ฮะ
วันอังคารตอนเย็นเรา
ต้องสื่อมีนาทำไม่ได้
วันนี้วันอาทิตย์
มึงมึงมึงโยน
เอาไหม
ไปดิ
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
มึงจ่ายมาเลย
เออ
มันมีมันมีรูปดาวป่ะวะแป๊บนึง
กูเริ่ม เก็บตังค์ กูเริ่มเก็บตังค์แต่พรุ่งนี้
กะเอามาวางไว้ตรงเนี้ย
กูเก็บพรุ่งนี้วันเดียวแล้วมึงก็เอามาให้กูสี่
เอาวางไว้ตรงนี้
อืม
สิบ
มันอยู่ไหนอะ
มึงใช้แค่
อ่ะเอาวางไว้ตรงกลางตรงเนี้ย
กูใช้ยี่สิบบาทเฮ้ยกูใช้แค่ตอนเที่ยงดีกว่า
เอาวางไว้เออเออวาง
ใช้แค่ตอนเที่ยงยี่สิบบาทได้นะเออเดี๋ยวกูจ่าย
เอ อสวย วางไว้
ต้อง
ตากล้อง
เอาอะไร
กูเอง
หมดปานกลางแล้วสัตว์มึงอย่าตายนะไอ้เหี้ย
เอาพีหนึ่งเอาพีสองร้อยห้าสิบเมตรเหมือนกัน
อะไรก็ได้ ไม่ให้มึงเลือกเลย
ไอ้ควายตากล้อง
อะไร
ไอ้ตั้งกล้องดิ
แป๊บ
เอ้ยเหี้ย
ห้าสี่ร้อยเมตรสีแดงไอ้เหี้ย
ดูก่อน
ไม่เอาแล้วเปลี่ยนแดงเลย
โหยอ่ะตากล้องของกู
ไม่ใช่สีม่วงเป็นหัว
หารูปหารูปกลมๆหาหาลูกกลมๆน่ะไอ้เหี้ยมึงอย่าหาเม็ดมึงอย่าหาเห็บหมานะสัตว์
หรือเราจะเอาอันนี้ถูกดี เออกูยังไม่เคยใช้ด้วย
กูยังไม่เคยใช้
แต่กูมันจะไม่เหนียวว่ะ
มึงอย่าหาเห็บหมานะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวใครจะขึ้นตัวจับ
กู
เอ้ยไม่ใช่
ใคร
กู
ตัวเจ
เฮ้ย สองขีดตรงนี้
เนี่ยแต่กูเห็นเนี่ยไอ้ที่เนี่ยไอ้บัวกระทิงเนี่ยเขาเห็น
เอ้ย เดี๋ยวสองขีดตรงนี้
เขาใช้กันจัดเลย
ตรงนี้กระพริบ
บ้านมีกินไหม
เอ๊ะ
ไม่ตรงนี้
เปิดไฟที่ปิดทำไม
เอาเอาทักไทย
อ๋ออยู่ในห้องนี้
ทักแปดทักเก้า
ไฟมันเปิดไม่ได้เนี่ยสัก
นะ ดูดิดูดิ
เฮ้ยไอ้มิน
ดูดูดูมีมีลูกกลมๆไหม
มินแต่แต่แต่ของอีกัวน่า
เดี๋ยวมันเปิดไม่ได้
มีลูกกลมๆไหม
แม่งถูกเลย
ไม่มี
ไอ้มินแต่ของอีกัวน่า
เฮ้ยอยู่ตรงนี้เปล่าวะดูดิดูดิ เช็คเช็คเนี่ยเช็คห้องลูกกลมๆอ่ะมีไหม
นู่นนี่ในห้องน้ำในห้องน้ำในห้องน้ำ
เฮ้ย ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำเหรอ
นี่นี่ออกมาแล้วนี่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 
เออ วางไว้ ไปละเหี้ยไปละ
อ๋อน้องแต่ ที่
เอ้ยจะปิดประตูหนีสักหน่อยวะ
เป็นในที่จะฝันกันหลัง นี่แต่ต้องมีแรงนะดีกว่านะ ใหญ่ไหม
ควาย
เฮ้ยปั๊บคนนั้นไอ้ปั๊บ
เหี้ย
ว่าความ
วันนั้นกูไปตกไปทัน
อะไรหาย
ว่ากูเริ่มขากูกูตกใจมึงถามไอ้เหี้ยมินดูดิ
นี่ดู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 ผมดูผม
เออมึงถามมันดูดิกูไปคนเดียววันนั้นอะวันวันศุกร์ตอนเย็นอะ
ไอ้ควายเอ้ย
เฮ้ยดูผมดูผมดูในมือผมดิ
ซูชิตอนเช้าอะไรยิบหายเลยว่ะ
ไอ้ปั๊บ
กูกำลังวิ่งไปเลยเฮีย
ไอ้ปั๊บก็ตกปลากับพวกกูเลย
น่ะกูกำลังวิ่งไปเลย เอ๊ะ
เฮ้ยมินมา
พี่เห็นอะไรในมือผมไหม
ร้อยยี่สิบเมตร
ไม่เห็นไหน
ตักแปด
อ๋อ
ตอนแรกเมื่อเช้ากูชวน
มึงเอามาพอมึงอ่ะ
ชวนมึงกินหน่อย
ออกมาออกมาออกมาพี่พี่
ที่เล่นอันเนี้ยเล่นใหญ่อะ
พี่ปั๊ก เฮ้ยกูแคสไอ้เหี้ย
ไอ้พัดไม่ไอ้พัดไม่เล่นเหรอ
เฮ้ยผีอยู่ไหน เอางี้ใครผู้กล้าที่ไม่ใช่กูกูเป็นตากล้องกูไม่เกี่ยว
เฮ้ยไอ้มีร้านนี้สี่สิบเก้าบาทเองส่งฟรีด้วย ของแพนด้ากูกลัวมันจะไม่เหนียว
กูเปิดอันนี้รอแป๊บนึง
ดูรีวิวดิ
ไปแล้วสัตว์ไอ้ตัว
ให้ดู
นี่นี่นี่ออกมาแล้วออกมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเรียกความไป
นั่นแล้ววะไอ้ที่นี่บังเนี่ยไอ้ที่เนี่ย
โอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ยอะไรพัดไอ้เหี้ยเด็กดีมึงก็ของขึ้นนี้เหี้ย
ไปของ
ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ทีนะไอ้เหี้ยพัด
โหแล้วตั้งในห้องน้ำนะ
เก็บทรงไม่อยู่ไอ้เหี้ยจะเมาจะล้นเงินเลย
ไอ้ควายปิดประตูอ่ะพง
เฮ้ยไอ้มินกลัวอันนี้ส่งพวกนี้ไปเนี่ย
ไม่เจอ นะโอ้โห
เนี่ย
อ่าน่ะกระถางดอกไม้เนี่ย
เนี่ยส่งวันที่สิบเก้าเนี่ยวันพุธเนี้ยสิบเก้าคุณสั่งวันนี้เลยเนี่ยอีกัวน่าส่งไว้ด้วยสี่ยี่สิบเก้าสี่สิบเก้าบาท
อีน่ากลัว
หนักกว่าพ่อไอ้ควาย
อีผาพง
เดี๋ยวกูตบปากแตก
ไม่ได้กินไปน่ะ
เนี่ยมีรีวิวด้วย ซื้อซื้อเลยใช่ไหมดูดิอีกัวน่านับสี่นะปีอะไรสองจุด
เฮ้ยกูไปจะกูจะไปเอาเกลือกูจะไปเอาเกลือ
สองศูนย์ ห้าสิบบาทส่งพรุ่งนี้
เข้าไปเข้าไป
มึงก็ออกยี่สิบบาทกูออกสามสิบมันพรุ่งนี้โอเคจ่ายนะ
เรื่องจริง
กูได้เกลือแล้วไอ้เหี้ย
ฝากเงินกับส้มนะ
อืม
เด็กเป็ดทั้งหลาย
อืม
กูไม่กลัวผีแล้ว
กูซื้อละ
อืม ออกมันออกไปข้างนอกแล้วผีออกไปข้างนอกแล้ว
หาผมไม่เจอ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมินกูซื้อนะห้าสิบบาท
ผีออกไปข้างนอกแล้วเครื่องตรวจจับ อะไร
ส่งพรุ่งนี้
มึงมาไอ้เหี้ยกูกูขอถือเครื่องตรวจจับเองมามึงมาดิมึงมาเป็นตากล้องมา
กูก็วางไว้อยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่มึงดูมึงดูไม่มึง มึง
มึงเข้ามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเอาไปในป่า
เฮ้ย เดี๋ยว
ไอ้เติ้ลมึงเข้าไปในป่าทำไม
ผีอยู่ตรงนี้
ถือกล้องไปถือกล้องไป
มึงกูซื้อ
ไอ้ปั๊บถือกล้องไปปั๊บ ถือกล้องไปดิ
ไหน ผมดูไม่มีอะไร
ฮะ
ไหนกล้องอยู่ไหนไอ้สัตว์
ไอ้มินกูซื้อกูซื้อนี่ว่าปลายางตีเลย
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
อ่ะเดี๋ยวละ
ไม่มีอะไรเลย
เดี๋ยวดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีซ้าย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 
อยากได้อยากได้ของไอ้นั่นมากกว่าว่ะอะไรวะของไทยแลนด์อ่ะ
ซ้ายดิซ้ายดิมันไม่มี
มีไหม
อย่าอย่าเหน็บอ่ะ
มีไหม
มึงจะเอามาดมได้ไงควาย
ไม่มี ไม่มี
ดอกเบี้ยเอาตกดิ
อ่ะนี่ล่ะ
เนี่ยมึงแอคชั่นออกดีกว่า
ไม่มีอ่ะไม่มี
เนี่ย
เหยื่อทำไมผีดำตัวไปได้
ไม่มีนะ
กูอยากได้ปลายางไอ้เหี้ยไม่ได้หรอก
มันไม่เห็นมีอะไรเลย
ที่ผายปลายางกูก็มึงเอาไปตัดแต่งหมดแล้ว
เอ้ย
กูทิ้งแม่งแล้ว
ใช่มีผีไหมวะตรงนั้นอ่ะ
สั่งแล้วนะครับ
ไม่มี
นี่ สั่งแล้ว
ไม่มีไม่มี
พรุ่งนี้มาส่งนะ จ่ายนะครับยี่สิบบาทกูออกสามสิบนะครับ
ไม่มี ห้องน้ำอ่ะ จุดเดิมเนาะ
ห้าคน
ไม่มีอ่ะไม่มี
เอ้ยเร็วไหม
ไม่มีพี่ไม่มี
มีไหมนะ
ดูก่อนดูก่อน
รอดูห้องเลย
ไม่มีจริงๆนะ
อยู่เนี่ยนะ
ในห้องนั้นดูดิ
อะไรวะ
ไอ้ปากมึงจะมาตกปลากับพวกกูไม่ในควาย
ครับ
ไม่มีไม่มี
มึงจะเข้าวงการตกปลาไหมไหม
หลบดิมันเหม็นไอ้เหี้ย
โอ้โห ไม่เข้าว่ะ
นู่นน่ะมีไหมสองโตน่ะ
ไอ้เหี้ย พ่อก็เป็นพ่อก็เป็นนักตก
<laughs> สองโตน่ะ
เอามาทำไม
ปลา ลูกไม่ใช่นักตกปลา
นั่นไง พี่เจอผีแล้วอ่ะผี
นั่นกู
ไปต่อ
ตุด พี่พี่ปั๊กไปเข้าไปกับผม ไปดูผี
ไม่ยอมเข้า
การตกฝา
ไปดิ
เฮ้ย
เนี่ยพี่ถือเฮียนี่ถือ
มีแค่หน่อยอ่ะ
มึงถือไฟ
มึงอะถือเฮียถือตามกูมาสัตว์
โอ้ยเร็วดิมันมองไม่เห็นหา
เออถือตามกูมา มันอยู่ไหนวะพี่ผี
เอ๊ะมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
อยู่เนี่ยนะดูดิดูดิ
อยากได้เนี่ย
ไม่มีหลบดิพี่ปัง หลบ ปังทำคุยเลยวะไม่มี
คือใครไม่เล่นเกมกูเกม
นี่ ดูดีๆดิมีไหม
ไม่มีจริงๆว่ะ มันหายไปไหนวะพี่
แม็ก
อยากจะร้องไห้
มินกูเอานี้จริงเลย แม่งสุดเลยเนี่ย
กูตาย
สี่สี่บาท
กูอยู่ในนี้อ่ะ กูอยู่ในนี้กูรอด
ใครเดิน
กินกินกินผล
ไม่รู้
มิน
เนี้ยโคตรดีอ่ะ
ไอ้มินกูซื้อจริงนะเว้ย
ซื้ออะไร
สี่สี่บาท
อะไร
เออดีดีดีผลดีผลดี
เนี่ย ปลายาง
ผลดี
มันสุ่มได้ผลไฟ
ดีอะไร
แถมตะขอด้วยดวน
ผลดี ไอ้ควายผลดี
อะไร ผลไฟอ่ะผลดี
ผลดี ตีแรงสายโลเกียเหมือนเฮียนี่ เออมึงเชื่อกันแล้วแต่เฮียเอเลี่ยน
เออ
กูไม่ให้มึงเล่นเนอะ
แถมตะขอตัวเดียว
มันไปยังวะ
มันไปแล้ว
กูใช้คนเดียววะเนี่ยมึงเอาแค่สายพีอีก็พอ ซื้ออีกอันนึงขี่เลยกู
เป็นไงเฟี้ยวเงาะ
มันไปแล้วพี่ปักดูจากพี่ปักก็รู้
สีส้มนี่แหละไอ้เหี้ยแจ๊สสุดละ กูตีได้ก็เพราะสีส้มนี่แหละ
ระวังเฮียตรงนี้เนี่ย
<laughs>
ตายเลยมึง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 
ตายพ่อตายแม่มึงไอ้ควาย
ใครตาย
ตายเลยควายตายเลยควาย
เห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น
ตายเลยควาย
พี่หนีมันอยู่ข้างหน้า
กูป้องกันมึงอยู่
นี่มันอยู่นี่
น่าเห็นแล้ววางวางไว้ตรงนั้นวางไว้ตรงนั้นเห็นแล้วดูดิดูดิพี่ดูดิ
มิน มิน
กูก็เห็นอยู่เนี่ยเห็นกับตาเลยเนี่ย กูเห็นกับตาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
นะ
เนี่ยกูเห็นกับตาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าผีไม่ใครผีไม่ใครวินเหรอวะ
มันกลัวเกลือมันไม่มาหากูมันกลัวเกลือ
อ๋อ
ไอ้ควาย
แต่ตอนนั้นกูอยู่หลังเกลือทำไมมันมาตีกูอะ
เลยเหี้ยอะไรพวกมึงกินปลาเค็มกันหรือไง
มึง
เดินเข้าไปจะไปดู
เฮ้ยกูอ่ะไอ้กูลาด
เฮ้ยเงียบดี
เหลือใครตายใครตายกี่คน
ไอ้ควายใครก็ได้มากับกูดิเหี้ย
ใครตายยกมือ
มันผมก็ได้
<laughs> แต่กล้องยังไม่ตายอ่ะ
ตากล้องมึงอยู่ด้านนอกไงเหี้ย
นั่นคือตากล้อง
เดี๋ยวมึงเข้ามากับกูหน่อย
คนดูกล้องไม่ตาย
มึงเอาเกลือดิเอาเกลือเอาเกลือ
คนดูกล้องไม่ตาย
ตรงไหนตรงเนี้ย
น่าน่าน่าเกลือเกลือ เอาควายเกลือมึงกูเกลือ กูราดเลยเหี้ยกูราด
ใครตายวะเนี่ย
เนี่ยมันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่แถวๆเนี้ยมันอยู่แถวๆเนี้ยตั้งกล้องตรงนี้แล้วกัน เออเข้ามากับกูหน่อยไอ้ควาย กูไม่ได้หมายถึงมึง
เอามึงด่าใคร
เปล่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลำเบาหน้าเดี๋ยวมึงจะทำให้กูคิด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลำเบาหน้านะน้อง
เนี่ยเรามาคุยกับผีกันนะครับ คุยกับผี
เดี๋ยวถ้าพี่ถ้าพี่หัวร้อนขึ้นมาน้องน้องจะบูทตัวทีน้องจะมี
เจอผีว่าผีมันทับทำเก้าอี้
ใครตายครับ เออไอ้ปักมึงหาผีให้ดิปัก
ผีทับพ่อเหรอ
ไอ้มินกูหมาเหี้ยบอกปลาช่อนกูหมาเหี้ยว่าสีส้มเลย
ก็ยิงคอมึงฟันเนี่ย
เป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้กูถูกโฉลกกับสีส้มไอ้เหี้ย
กูถูกชิโร่กับสีแดง
ไป เออเราดูกล้องเนี่ยเราดูกล้องมึงมึงไม่ต้องเข้าไปหรอก
ถ้าถ้า
ผู้กล้าผู้กล้า ผู้กล้ามึงเข้าไปคนเดียวเลยสัตว์
ใครกล้ายกมือ
เฮ้ยไอ้มินเหี้ยของเฮียมันคือเหี้ยอะไรวะ
เนี่ยกูกล้าเนี่ยเข้าไปแล้วเนี่ยกล้าเนี่ย
เหี้ยอะไรเหี้ยของเฮียชื่อรุ่นหยิบไม่ได้วะ
Oh no.
รู้จักกบตายดากไงเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Oh no.
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
วิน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 
จับภาพจับภาพจับภาพ
นี่นี่เรือกูนี่
ผีควายมาผีติดประตูไอ้เหี้ยโง่
<laughs> ผีควาย
เฮ้ยกล้องดับกล้องดับกล้องดับ
ไม่ดับไม่ดับ
กล้องหล่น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 ไอ้เหี้ย
กล้องความไอ้เหี้ย
ขวดแล้วมึงเคาะประตูหาแม่มึงต่อยกูไหมทำผีผีเหมือนกันแล้วมึงต่อยกูไหมไอ้เหี้ย
มึงเนี่ยเออ
ต้องความต้องความ
มึง
กองหายควาย
ปักมึงเนี่ยต่อยกับกูไหม
ของน้อยของน้อยออกมาโอ้ย
เฮ้ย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 ขอได้
ไม่ผีนะ
ผีข้างไอ้เหี้ยผีข้างไอ้สัตว์
เฮ้ยตอนพี่จะลอยอะต่อยกับผีแม่เลย
ผีข้างไอ้เหี้ย
ของรุ่นนี้อ่ะ
ผีข้างไอ้สัตว์
นี่นี่ไอ้เหี้ยนี่ อืมอืมไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวดูมา ดูของมันหนูนะ
ผมตั้งให้แล้ว
ของลอยได้มึงรู้จักเปล่า
เมื่อกี้มันผมจับภาพได้นะเดี๋ยวผมดูในสมุดก่อน ผีที่ลอยของได้อะ
นั่ง เนี่ยมินเนี่ยฉันเนี่ยกูเคยใช้พี่บัสซื้อมาตัวนึงเอามาจากพี่ซูม
กบใส่ดัก
ไม่ใช่ดิ
อาเอ็มเอ็กซ์
กบใส่ดัก่วัดท่าไหนก็ติด
เนี่ย
ลอยได้
เนี่ยเหี้ยเนี่ยพี่บัสเอามาจากพี่ภูมิไอ้เหี้ย
ตั้งวันนี้ลอยได้ เฮ้ยทีหลังก็ได้
อีปาร์ค ท่าสวยดีดิ
นครราชสีมา
โอ้ย
ส่งไว้ด้วย
โอ้ย
แนว
ป่วย
ส่ง
โน้ม
กบใส่ดัก
ฟรี
โอ้ย
กบใส่ดัก
แก้วมากขึ้นพวก
วัดท่าไหนก็ติด
ไอ้พวกมาทันแล้ว
สีส้ม
ปรากฏไม่มีศีรษะในภาพถ่าย
เอาไว้เหี้ยกล้องดับนี่อยู่นี่วินนู่นนู่นนู่น
พวกเขาเคลื่อนที่ เร็วขึ้นพวกเขาดูเป้าหมายนานขึ้น
ผีหนูรู้จักเปล่า นู่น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  นู่น
สามารถ
นู่นน่ะไอ้เหี้ย
โยนศพได้
ไอ้เหี้ยเชี่ยมาหากล้องโอ้ยเหี้ย
สามารถโยนศพพวกเขาจะตัก
อุ้ยอุ้ย เหี้ยมันเตะไอ้เหี้ยนี่มานี่เลย
และ เล่นกล้องดวงจันทร์
มันเตะ เอ็มเอ็กซ์
ไอ้ปัก
เป็นครั้งคราว
มันเตะเครื่อง มันเตะเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ ไอ้เหี้ย
ตัว
ผี
ไม่เห็น
ตนเขาสามารถเคลื่อนย้าย
แม่งเตะเอ็กมาหากู
ได้
สั่งซื้อสองชิ้นครับ
และยังสามารถเคลื่อนย้ายวัตถุทิ้งได้
ไอ้เหี้ยปีปีแม่งเตะเครื่อง ไอ้สัส
ได้ตังค์วันหกสิบคุ้มมากู
วู้กูตาย
เอ้ยไอ้เหี้ย
อาจจะโกรธถ้าพวกเขาได้ยินเสียงพูด
ยัง ไอ้ ไอ้ไอ้น้องรักไอ้น้องรักเข้ามากับพี่
พวกเขาไม่สามารถปิดเครื่อง
น้องตายกูก็ตายกับมึงไงมึงมา
แป๊บนึงผมขออ่านก่อนผมเห็นของ
เฮ้ยตายอยู่กับกันกินจนกันแหม
ความเร็วของ ลงตามจำนวนสังหาร พวกเขา
ผี
อิวอยู่
พุ่งเป้านักล่า
ได้ยินที่มินพูดไงว่าตากล้องจะเหลือคนสุดท้ายผีก็เลยหมั่นไส้ ฆ่ามินเลย
สามารถโยนวัตถุหลาย
ไม่น่าพูดเลยเฮีย
ตายคนแรกเลยเฮีย
ตัวและสามารถ
กูไม่น่าพูดเลยสัตว์
เปิดไฟได้
จากตอนแรกจะเหลือคนสุดท้ายจากนี้กลายเป็นตายคนแรก
ฝันร้าย
ไอ้เหี้ยตะกล้องตายเลยเลยเฮีย
ทำให้เกิดภาพหลอนพวก
ไปดับ
ผีดุผีดุ
ผีข้างแล้วมึงดูมึงดูโซ่ไปปักมึงดูโซ่ไปปัก
แม่งเตะศพไอ้ปัก
มึงดูโซ่ไปปักก่อน
มึงเตะศพกูเลย
มึงดูปักปักดูปัก
เชี่ยหัวหัวกูหัวกูไปเหี้ยไอ้เหี้ย
ดูดูดู ดู
ใส่ดึกดิกดึกดิกดึกดิกเลยอะ
ใส่ไงพี่ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเตะแม่งเตะไอ้เหี้ยแม่งเตะแม่งเตะแม่งศพมาไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยท่าโคตร
แม่งเตะ
ไม่
สวยอะท่าโคตรสวยอะ
มันเตะมันเตะเครื่องเอ็มไปนู่น
ไม่เตะไม่เตะศพกูท่าโคตรสวยอะ
ไม่มันเตะมันเตะเครื่องเอ็มไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยปักไปอยู่ข้างกำแพงทำไม
เหี้ย
ไอ้น้องเข้ามาพี่
แป๊บนึงผมขออ่านก่อนเหมือนผมจะรู้แล้ว
ไม่มึงไปเอาเครื่อง เอ็ม เอ็กซ์ มาก่อนเครื่อง เอ็มเอ็กซ์ไปนู่นแล้ว
ตัวอะไร โอนิโอนิอะนะ โอนิโอนิ
โอ้ยจ๋า
ดีมอสหรือว่าเอ่อแบทซอนที่อะไรน่ะ
แบบตอน
แอดวาร์
กูดูแล้วเพราะกูเห็นหน้ามันด้วย
ดีลอส
แบบตอน
ชู โกส โอ้ย ว้ายเว้ยมันเข้าไปเลยปิดประตูหาพ่อมึงไงไอ้เหี้ย
กลับมาจะมีครูแล้ว
ผีดุไอ้เหี้ยขโมย
ชอบโนเล็กสอนหนังสือไอ้พัด
เฮ้ยชื่อมันโยนมันโยนมันเดินมาทางดอกไม้มา
ขโมย เอ็ม อี พี กูด้วยไอ้สัตว์
โอ้ยช่วยรางวัลว่ะ
ไอ้ควาย แม่งส่ง เอ็ม อี พี แม่งตรงหน้าประตู
เหี้ย ไม่เตะที่กระเด็นเลย
เนี่ยเนี่ยไอ้น้อง
ไม่
มันส่ง
มันมันเตะ เอ็ม เอ็กซ์ แม่งกระเด็นเลย
เอาเหี้ยเครื่องเอ็มเอ็กหาย
นะเออพี่
กูกูบอกอยู่มันเตะ
มันเตะ
เอ็ม เอ็กซ์ กระเด็นเลย
เอ็มเอ็กหายไปไหน
พี่เข้ามาพี่เข้ามา
มันเตะอี
มันคว่ำมันคว่ำ
พี่เข้ามา
มันเตะอีเอฟมันมันอยู่ตรงเนี้ยเหมือน
เอ็มเอ็กอะ
เนี่ยคว่ำเลยเฮีย
โอ้โห
น้องเต้นน้องเต้นน้องเต้นสุดโหล่
เตะโคตรแรงอะ สงสัยต้องแนะนำให้มันเป็นนักบอลละ
เฮ้ยเดี๋ยวเครื่องเอ็มเอ็กหายไปไหน
ไอ้เหี้ยพี่เขาปิดโทรศัพท์ผม
เอ็กอยู่นี่เอ็กอยู่นี่
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามารีบเข้าเลย
เฮ้ยมันเกี่ยว
พี่ไม่เตะบอลนะ
งั้นนี่มีชีวิตกูรอพวกมึงหนึ่งควาย
มันเกี่ยวกับกระถางดอกไม้ด้วยอ่ะ
ไม่มีใครไปแล้ว
เออไม่มีใครไปละ
พวกมึงอะ ไปไหมมิน
ไม่รู้อะ
ไอวินไปไหม
ไม่
ไอปักไปไหม
ไม่รู้
น่ะไอพัดไป
พัดไปไหม
ใครไม่ไปเป็นแฟนที่ฟอร์จูนแค่นั้นแหละ
ไม่รู้
ไม่จริงทำไมกูต้องไป
หลุดเลยพี่เขาปิดโทรศัพท์ผมหลุดเลย
เอาเหรอ อ้าว
ไปเล่นสองทุ่มกันได้ปะ
มา
ทำไม
มึงมากับกูดิ
ไปเว้ย เออ
ฟุกะ
เอ้ยมึงเอาเครื่องน้ำมาดิ
ก็ไป
ฟุกะ นั่นไง ขอประตูหาพง
นี่อยู่นี่
เนี่ยมึงจะไปเตะศพกูแยะเป็นที่อะไรเตะศพกูกูจะปิดตู้เลยสัตว์
มันแค้นมึงอ่ะ มันแค้นมึงอ่ะ
เฮ้ยได้ดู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 เฮ้ยกูกูดูไม่ได้วะ
มึงต่อยกูวะมึงต่อยกูไว้เหี้ย
นักเตะบอลที่แท้จริงแต่เปิด
ไอ้เหี้ยมาเตะมาเตะกล้อง
อุ้ยเหี้ยไม่เตะกล้องก็เตะมึงด้วย
เฮ้ยมึงกูอ่านกูอ่านผีนี่มันชอบเตะของเนี่ย
ไม่ไม่มึงดูก่อนมึงไปตั้งกล้องก่อนกล้องล้ม กล้องคว่ำ
ผมว่าไอ้ผีเฮียเนี่ย
กล้องนอนแล้ว
เล่นตาตาผมดู
โอเคตั้งเลย เป็นอีกแค่แม่งเลย
มึงกูกูคนมันกูจะซื้อเบ็ดกูหนึ่งเลย
เอาเกมออกเหรอ
ก็มันหลุดอ่ะ
กูจะซื้อคันของ ฮาซัมกูจะขอแม่งพันห้าจะให้ตังค์กู
มันเตะของชิบหายเลยยี่เตะหาพอมึงบ่อยเฮีย
น่าจะอยู่ประมาณสักแปดพันพันกว่า
ไม่ชอบ
กูจะซื้องบพันห้าพันห้าซัมหกร้อยกว่าบาท แล้วก็ซื้อซื้อหลอด
มึงต่อยอ่ะ
ฟรีเซอร์แล้วก็แค่นี้แหละ
พี่เดี๋ยวดิพี่พี่พี่วินพี่วิน
แล้วก็ซื้อสายเพิ่มแล้วก็ซื้อเหยื่อเพิ่มอีกหน่อย
ป่วย กูหาซื้อยาดีๆก่อน
แม่งผมหลุดเลยถ้าเกิดจบแล้วบอกผมผมจะได้เข้าเข้าเกม
แบงค์มันยังไม่ได้อะไรเลยตอนเนี้ย
จะเอาอย่างนั้นมันจะเอา
เหี้ยแล้วแล้วคือแบบ
เอวอต
แล้วทำไมบ้านเละเลยวะ
เอวอต
จะให้
เฮ้ยตอนแรกตอนแรกบ้านแม่งโคตรสวยตอนนี้บ้านเละแล้ว
เอวิลเอวิลเอวอตเชี่ยเลยน่ะ
ไม่ไปเตะบอลนะ
เข้าไปเข้าไป
ก็คงไม่คิด
เอเอเอวินเข้ามาวินเข้ามา
พี่ไม่ไปเตะบอลแล้ว คนมาแล้ว
วินเข้ามาวิน เอวินเข้ามาวิน
มึงจะหลอกมึงจะหลอกให้ไปตาย ไอ้เหี้ย
เอวินเข้ามาวิน
กูรู้ไอ้สัตว์พูดอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอวินเข้ามามันไม่มีอะไรหรอก
วินมาไปช่วยมันวิน
มินเนอไอ้มินเนอร์กูพาไปหมายรับสายมา
ไม่กูไม่
ฮะ
หมายที่กูไปอ่ะ
ตรงไหนวะ
มึงเนี่ยตี เหี้ยตกน้ำดังเลยเหี้ย
วินเข้ามาวินวิน
ไม่มึงให้กูใช้เหี้ยเลย
เอา
เอวินเข้าไปวินวินเข้าไป
อืมตด
กูไม่เข้าไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
มึงเหี้ยอะไรน่ะมึงจะกบไม้น่ะตอนเนี้ย
ให้พี่มึงเข้าไปนะไอ้เหี้ย
เออมีตังค์ไหมล่ะเดี๋ยวตอนเย็นพรุ่งนี้มึงเอาไปสักสามสิบบาทแต่กูพาไปบ้านลุงไก่ไปซื้อเหยื่อลุงไก่
เด็ก คนนั้นที่เป็นคนธรรมดา
เยโดปลาสวยว่ะ
พวกเหยื่อกบยาง เหยื่อกบยางอ่ะ
เออพี่เข้าไปเลยเดี๋ยวผมดูไอ้นี่ให้
มึงเลี้ยงปลาอะไรเติ้ล
ประกัด
ไอ้มิ้นกลับบ้านไปมึงให้แม่มึงสั่งเหยื่อให้ดีสามตัวร้อยอ่ะ
สามารถ เอ้ย
ครับพี่
เอ้ยไอตัวชี้นี่แหละมันสามารถโยนศพได้ไอเหี้ยนั่นสามารถโยนศพได้ที่ที่มันโยนโยนศพยังไงไอ้เหี้ย
มันไม่โยนมันเตะ
<laughs> สามารถโยนศพได้พวกเขาจะ เชียร์ตัวอะไรนะเมื่อเล่น กล่องดนตรีเป็นครั้งแรก
ผมก็เห็นแต่ผมไม่มั่นใจผมก็เลยไม่กด
หลักฐาน
เพราะว่าเพราะว่าเติ้ลดึงออกแล้ว
ใช่
มึงเป็นไรเติ้ล
ความเร็วของ
ไอ้สัตว์กูถามเป็นไรเด้งออก
หน่วยการสังเกตมึงเครียด
พี่ พี่ปิดโทรศัพท์
อะไรอะไรก็กูไอ้วินทำไม
มึงเครียดตูดกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นโรคอะไรเนี่ย
พี่ปิดโทรศัพท์ผม
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่พี่เลย
มึงเอาเครื่องจะจับมาให้กูได้เครื่องจะจับมา
อยู่นั่นในอ่ะมึงไปดิไอ้เหี้ย
ไม่ไป
มึงไม่ไปก็แล้วแต่ กูดูผีอยู่เนี่ย ทรายไลท์ทำให้
เด็ก คนนั้นที่เป็นคน
อืมพวกมันตอบสนองด้วยเสียงผู้หญิงเสมอ ไอ้เหี้ยมันเป็นผู้หญิง ไม่สามารถมองเห็นได้จากสแกนของได้ละ สามารถเดินผ่านกำแพงได้
มีคนตายกี่คนครับตอนนี้
คนเดียว
ละ
ป้าคุณอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงหน้ายินนั่นแหละ
นะ ตรงหน้ากล้องเลยเนี่ยตรงหลังกล้อง
หน้ายินอยู่ตรงหน้ายินไม่ใช่หน้ากล้อง
น่าจะเป็นตัวนี้ไม่ก็ไอตัวไอตัวที่สามารถเตะเตะศพได้อะ
ก็ก็ต้องที่มันเตะศพได้ไอ้เหี้ยมันจะเป็นตัวอะไรนอกจากเตะ
ไอ้เติ้ลละยาย ไอ้เติ้ลละยายมันกัดกันเหรอ
เออไม่ใช่ดิโยนศพ
ยายจะปางกัดกันเหรอ
ตอบทำไม
ไอตัวนี้แหละมั้งไอเหี้ยโยนศพมึงไง
ฮะ เอาดี นี่แหละ
มันเตะนี่หว่ามันไม่ได้โยนงั้นตัวนี้แหละเชื่อ
นี่เหรอ
เชื่อเชื่อใน
ทำไร
เชื่อในหลักฐาน
ฮะ
ทำอะไรอยู่ตรงไหน
ก็ทำไรทำไร
เชื่อในฝีมือตัวเอง
แล้วแล้วในโรงเรียน
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูลืมซักเสื้อผ้า
เอาให้ดมตีนผมซะ
ช่วยผมหน่อยพี่ป๊าช่วยผมยกหน่อย
โอ้ย
พี่ป๊า
โอ้ ย โอ้ย
เอ๊ผิด
เร็วพี่
เกลียด
เหรอ
คือเฮียนี่
ได้ไวบอส
ไหนให้ไปช่วยเด็กวินไง
มึงเคลียร์ตูดกูทำไมเนี่ยมึงไม่ลอกอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูเคลียร์กลับเลยจกเข้าไปดูตูดมึงไงไอ้เหี้ย
มันรู้กันหมดเลยไอ้ควาย
มา
มันก็รู้กันหมดเลยไอ้ควายมันรู้ก่อนพวกมึงด้วยเนี่ยมันรู้ก่อนมึงด้วยไอ้วินไอ้เติร์ดไอ้
เชิญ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 ไอ้นั่นมาดิ
โอ้ยผิดแล้วตัวเหี้ยอะไรแม่งเตะศพไปเตะศพมาควายเอ้ย
วินเนี่ย อันนี้มันก็รู้แล้ว
ตัวอะไรนะ อ๋อ
อันนี้มันยังไม่รู้
เอ้า
ไอ้มิ้น
กูก็ถูกแล้วไงไอ้สัตว์เออแต่กู
จับไก่ตีไก่บ้านพี่อาร์ตนะ
โอ้ย
อันนี้มึงไม่รู้จักหรอกไอ้ควาย
เข้ามา
ชื่อ
เด็กเปรตเข้ามา ไอพ่อของเชื่อกูไม่ช่วยหรอก
เออรอก่อนแป๊บนึง
ผมเปิดไมค์ได้อะ
ทำไม
ผมเปิดไมค์ได้อะพี่
มาทำแข็ง
นี่ผมเปิดไมค์ได้
กูไม่ได้ยินไงมึงเปิดใหม่ไงวะ
ไม่รู้ กี่ตังค์อายุตัวเองเปล่า ช่างมันมันเดี๋ยวค่อยเข้าใหม่ อ๋อสแกนใหม่นะฮะ
ไม่โดนใครหรอกหล่นคนควายเข้ามาอยู่ในวัดหลวงพ่อก็รับ
สแกนไม่ได้
ไม่โดนใครหรอก คนควายเข้ามาอยู่ในวัดหลวงพ่อก็รับหลวงพี่
สแกนไม่ได้ สแกนไม่ได้ หันข้าง
พ่อมึงอ่ะต้องหาข้าง
หันหันหันอีกอีกฝั่ง
เออ
เมียวะ
เออได้เลย
เออ มันนาผู้ใหญ่อายุสิบสิบ
สิบสาม บักจอก
โรบอกน่าจะตรวจจับ อายุเท่าไหร่ สิบสามเออถูกถูก
น่ารัก
มึงก็ดึงเข้ามาอย่างนั้นเลยเหรอ
ไปเถอะไอ้เหี้ยเลยตายเต้นมา
ดำเนินการต่อด้วยไอดี
ไม่ด่าหรอกไอ้เหี้ย
นะ
เออ
รู้ได้ไง
เอ้าที่ตายเต้นมันอยู่ตรงไหนมึงรู้ได้มันถ่ายปะพ่อปะไง
ฮะ
ตายได้ไม่เห็นได้เนี่ย
เออ
อะไร
ได้ไหมนะ
เนี่ยเปิดเปิดไม่ได้ละ
ยาก็ไม่ได้ยามันก็
ตอนไหน
โอ้
ฮัลโหล
โดยโดยเฉพาะยามันยิ่งไม่ได้
เร็ว
เอ้ยลืมเปิด
เร็วดีอ่ะ มึงเปิดแล้วเมื่อกี้มึงปิดทำไม
เปิดเสียง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มึงปิดเมื่อกี้ มึงพูดอยู่ตัวเนี้ย
แบบได้อะไร
กูไม่ได้ยิน
แบบได้อะไร
เร็วเล่นมายี่สิบสามแล้ว